สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาแกะกล่องของลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ เป็นของคุณวรรณพรนะคะ โอเค ตัวนี้แพ็คมาไม่ค่อยแน่นหนาเท่าไหร่นะคะ ยังขยับได้อยู่ แล้วก็ตัวนี้เป็นสภาพกล่องนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลย ตัวนี้นะคะเป็นรหัสผ่านชื่อเฟซแล้วก็อาการเสียเนาะ แล้วก็มีตังหกสิบบาทมาในกล่อง ในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะคะ อาการเสียของลูกค้าก็คือสัมผัสไม่ได้ หน้าจอแตกนะคะ ลูกค้าต้องเปลี่ยนจอใหม่ ตัวนี้นะคะ เป็นอะไรเอ่ย <coughs> น่าจะเป็น เป็นแบตพัด โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูก่อนนะคะว่าลูกค้าได้ใส่ซิมมาไหม อ่ะ ซิมหนึ่งไม่มีนะคะ ซิมหนึ่งซิมสอง โอเค ไม่มีซิมมานะคะ โอเค ก็สำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเป็นแบตก็สามารถติดต่อมาได้ที่ เฟซบุ๊ค ช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ